สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาอธิบายการบ้านของบทที่ 2 ดิฉันนางสาวเก็จมณี ทาสีลา รหัสนักศึกษา B6217952 ค่ะ
ดิฉันนางสาว Chonthicha Paernaphan ค่ะ รหัสนักศึกษา B6221119 นะคะ โจทย์เขาให้มาว่า สมมุติให้การเกิดนิวเคลียสของของแข็งบริสุทธิ์หลอมเหลว มีรูปทรงนิวเคลียสเป็นรูปลูกบาศก์ ขนาดด้าน A จงแสดงวิธีการเพื่อหาขนาดนิวเคลียสวิกฤต A star และ G star โจทย์ที่ให้มานะคะ รูปทรงนิวเคลียสเป็นรูปลูกบาศก์แล้วก็ขนาดด้าน A ค่ะ เราจะเห็นว่าสูตรปริมาตรสี่เหลี่ยมเท่ากับ A กำลัง3นะคะ แล้วก็สูตรพื้นผิวทรงสี่เหลี่ยมเท่ากับ 6a กำลัง2เดลต้า G เท่ากับ A กำลัง3เดลต้า GV บวก 6a กำลัง2แกมมา SL แล้วเราก็ diff นะคะ d เดลต้า G diff เทียบ dt เท่ากับ diff ลบ a กำลัง3เดลต้า GV บวก 6a กำลัง2แกมมา SL เทียบ dA ค่ะ เราจะได้ 0 เท่ากับลบ a กำลัง2เดลต้า GV บวก 12a แกมมา SL นะคะ ทีนี้จากลบ 3 ก้อนนี้ย้ายมาบวกค่ะ 3a กำลัง2เดลต้า GV เท่ากับ 12a แกมมา SL ทีนี้เราย้ายจาก 12 จากคูณย้ายมาหารนะคะ ทีนี้เราก็จะตัดอันนี้เหลือ 4 ค่ะ ตัด a นะคะ เหลือ a เดียว เราจะได้ a star เท่ากับ 4 แกมมา SL แล้วก็ส่วนด้วยเดลต้า GV ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ จากเดลต้า GV เท่ากับ L ที่คูณอยู่กับเดลต้า T หาร TM จะได้ว่า A star จะมีค่าเท่ากับ 4 แกมมา SL คูณกับ TM ทั้งหมดหารด้วย L เดลต้า T ซึ่งเราจะนำ A star แทนลงในสมการของเดลต้า G ซึ่งเราจะได้เดลต้า G star มีค่าเท่ากับลบ 4 แกมมา SL หารด้วยเดลต้า GV ทั้งหมดคูณทั้งหมดยกกำลัง3คูณอยู่กับเดลต้า GV บวกกับ 6 ที่คูณอยู่กับ 4 แกมมา SL หารเดลต้า GV ทั้งหมดยกกำลัง2คูณกับแกมมาของ SL ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับลบ 64 แกมมา SL ยกกำลัง3คูณกับเดลต้า GV แล้วก็ทั้งหมดหารด้วยเดลต้า GV ยกกำลัง3ซึ่งเราจะเห็นว่าเดลต้า GV ตัดกับเดลต้า GV ยกกำลัง3ข้างล่างจะเหลือเดลต้า GV ยกกำลัง2บวกกับ 69 แกมมา SL ยกกำลัง2คูณกับแกมมา SL ทั้งหมดหารด้วยเดลต้า GV กำลัง2ซึ่งค่าของเดลต้า G star จะมีค่าเท่ากับ 32 แกมมา SL ทั้งหมดยกกำลัง3หารด้วยเดลต้า GV ทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ ค่ะ ถ้าพวกเราสองคนพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ